บทที่ 44 ประกายจากดวงตาคู่งามของปริยานุชนวกิจ ที่มองมาสบตาของเขานั้นทำให้พงศูนย์หยุดจากการยิ้มเย้าในเรื่องที่เกี่ยวกับชลธีนาวีรัตน์ลงฉับพลัน ทั้งนี้ก็เพราะเขาได้บอกตนเองว่าเขาพบความน้อยใจ ความตัดพ้อและอะไรอีกหลายอย่างจากดวงตาคู่นั้น แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่เป็นปริศนาซึ่งเขาไม่อาจเข้าใจได้ ด้วยเด็กสาวรีบเบือนหน้าไปทางหนึ่งเสียก่อน คุณน้องโกรธพี่พงศูนย์เหรอครับ นายสุริเยนถามเบาๆ เสียงของเขานุ่มนวลอ่อนโยน เปล่าค่ะ เรื่องอะไรน้องจะไปโกรธพี่ คุณพงศูนย์ ปริยานุชเผลอจะเรียกตามคำนำของเขาว่าพี่พงศูนย์ ซึ่งทำให้พงศูนย์หัวเราะออกมาด้วยเสียงแจ่มใส เด็กสาวจึงมีใบหน้าเป็นสีชมพูระเรื่อด้วยความกระดากอาย เรื่องอะไรก็เรื่องที่พี่พงศูนย์พูดถึงคุณชลธีนะสิครับ ชายหนุ่มเรียกตนเองว่าพี่พงศูนย์อีกครั้ง พร้อมกับคอยฟังเสียงระรื่นหู ซึ่งคล้ายคลึงกับเสียงคู่หมั้นของเขาอย่างตั้งใจ ไม่เห็นมีอะไรที่น้องจะต้องโกรธนี่คะ หางเสียงของปริยานุชบอกความแสนงอนนิดๆ คุณน้องแน่ใจหรือว่าไม่โกรธพี่พงศูนย์ นายสุริเยนสอบถามอีก เขาไม่เข้าใจตนเองว่าเหตุใดขณะนี้เขาจึงปรารถนาที่จะได้ยินเสียงของปริยานุช และในที่สุดเขาก็ค้นพบต้นเหตุว่าการที่เขาปรารถนาได้ยินได้ฟังเสียงของปริยานุชก็เพราะเขาต้องการเปรียบเทียบความแตกต่างในน้ำเสียงของเธอกับนาฏวดีคู่มั่นคนสวยของเขา ไม่มีอะไรที่น้องจะต้องโกรธนี่คะ เธอย้ำดุจเดิม พลางหันมามองดูคู่มั่นของพี่สาวนิดหนึ่ง ซึ่งเธอก็พบว่าเขากำลังมองดูเธออย่างครุ่นคิด ครั้นพอประสานตากับเธอ เขาก็ยิ้มให้เล็กน้อย พร้อมกับพูดขึ้นด้วยประโยคที่ทำให้ปริยานุชรู้สึกร้อนวูบไปทั่วทั้งร่าง หายใจไม่สะดวก คุณน้องทราบหรือเปล่าครับว่าเสียงของคุณน้องคล้ายคุณน้อยมาก น้อง น้องไม่ทราบหรอกค่ะ ไม่ได้สังเกต นางสาวนวกิจคนสุดท้าย พยายามบอกเขาด้วยเสียงปกติ แต่กระนั้นเธอก็ไม่กล้าสบตากับพงศูนย์เมื่อเขาเอ่ยถามขึ้นอีกว่า ไม่มีใครบอกคุณน้องเลยเหรอครับว่า คุณน้องกับคุณน้อยมีเสียงคล้ายกันราวกับคนคนเดียว ไม่มีใครบอกหรอกค่ะ ทุกคนคงไม่ได้สนใจหรือไม่ได้เอาใจใส่ เด็กสาวพูดให้เขารู้สึกกระดากว่าสนใจคู่มั่นเกินไป เขาจะได้เลิกพูดเรื่องนี้กับเธอ แต่ความคาดหมายของปรียานุชกลับผิดพลาด เพราะพงศูนย์ได้มองดูเธอด้วยประกายตาซึ่งแปลกประหลาดกว่าทุกครั้ง อันเธอไม่อาจจะเข้าใจได้ เมื่อเขาพูดว่า ถูกของคุณน้อง อาจไม่มีใครสนใจเรื่องนี้นอกจากผม ทั้งนี้ก็เพราะ จะเป็นเพราะผมเป็นคู่มั่นของพี่น้อยของคุณน้องนั่นเอง เขาหยุดหัวเราะเบาๆ ก่อนที่จะพูดต่อไปว่า ผมสนใจจนอยากจะคิดว่าถ้าผมหลับตาลงให้สนิทแล้ว คุณน้องมาพูดกับผม โดยบอกผมว่าเป็นคุณน้อย ผมก็คงจะเชื่ออย่างไม่สงสัยอะไร คุณพงศูนย์ ปรียานุชเรียกเขาในใจอย่างอ่อนแรง พร้อมกับหลบตาลงต่ำ ทั้งที่ตั้งใจว่าจะพยายามทำจิตใจให้เข้มแข็ง ประสานตากับเขาอย่างไม่สะทกสะท้าน แต่ถึงแม้คุณพงศูนย์จะหลับตาอย่างไร ก็ต้องทราบค่ะ ว่าน้องหรือพี่น้อยพูด ไม่มีใครหรอกค่ะ ที่จะเสียงเหมือนกันราวกับคนคนเดียวกัน นางสาวนวกิจคนสุดท้าย ฝืนตีหน้าชื่น และหัวเราะอย่างขบขันเมื่อพูดจบ จริงสิ ผมอาจจะรู้ว่าคุณน้องหรือคุณน้อยพูด ในเมื่อผมเพียงแต่หลับตาเฉยๆ แต่หากว่าผมตาพิการอีกครั้งแล้วก็ว่าไม่ถูก ผมอาจนึกว่าคุณน้องเป็นคุณน้อยก็ได้ ขณะพูดดวงตาคมทั้งคู่ของนายสุริเยนได้จับจ้องอยู่เฉพาะใบหน้าเยาว์น่ารักของปริยานุชผู้ซึ่งเขาบังเกิดความสงสัยเคลือบแคลงใจอะไรบางอย่าง แต่เขาก็ไม่ได้พบความผิดปกติใดๆจากเธอ ในครั้งนี้ เพราะว่าปริยานุชได้บังคับใจตนเองให้เข้มแข็ง เธอกล้าสบตากับเขา มองดูเขาอย่างไม่เข้าใจอะไรทั้งสิ้น ริมฝีปากของเธอเผยอยิ้มน้อยๆก่อนที่จะพูดว่า แต่น้องคิดว่าถึงอย่างไรคุณพงศูนย์ก็ต้องจำได้ค่ะว่าน้องหรือพี่น้อยพูด โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ตาพิการมักจะมีอะไรพิเศษกว่าคนตาดีค่ะ พงศูนย์สุริเยนยิ้มเล็กน้อยโดยไม่พูดว่าอะไร แต่ดวงตาทั้งคู่ของเขายังคงจับจ้องอยู่ที่เด็กสาว เขาหยิบกล้องยาสูบขึ้นมาจุดสูบ พร้อมกับยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูเวลา เอ ผมเห็นจะต้องลาคุณกลับเสียที รบกวนเวลาเสียนาน พูดจบเขาก็ขยับกายเล็กน้อย ปริยานุชแอบถอนหายใจอย่างโล่งอก พรุ่งนี้พี่น้อยคงมาที่นี่ บางทีผมจะมากับคุณน้อยอีก พงศูนย์พูดพลางลุกขึ้นยืน เด็กสาวเจ้าของบ้านจึงลุกตามเพื่อเดินลงไปส่งเขาที่ประตูรั้ว ระหว่างที่เดินมาด้วยกันนั้น คนทั้งสองไม่ได้ปริปากพูดอะไรต่อกัน จนกระทั่งถึงหน้าประตู พงศูนย์จึงได้หยุดยืนอยู่กับที่ และมองดูเด็กสาวที่ยืนอยู่เบื้องหน้าของเขา ด้วยสายตาอ่อนโยน รอยยิ้มปรากฏขึ้นที่ใบหน้าอันคมสันของเขา เมื่อกล่าวคำอำลาครั้งหนึ่งว่า ผมลาคุณน้องก่อน ปริยานุชไม่ได้พูดว่าอะไร นอกจากยกมือขึ้นไหว้เขาด้วยกิริยานุ่มนวล แทนการกล่าวตอบคำอำลาของเขา พงศูนย์ยกมือขึ้นรับไหว้ พร้อมกับพูดขึ้นว่า ถ้าคุณป้าหายดีแล้ว ผมคิดว่าคุณน้องควรจะไปพักผ่อนตามจังหวัดชายทะเลสัก 2-3 วัน ถ้าคุณน้องตกลงไป เราไปที่สุริยาน้อยกันก็ได้ สุริยาน้อยคงยินดีที่ได้ต้อนรับคุณน้อง แม้แสงไฟบริเวณนั้นจะไม่สู้สว่างนัก ปริยานุชก็แลเห็นและรู้ดีว่าผู้เกิดก่อนกำลังดูเธออย่างจะหารอยพิรุธ ดังนั้นเธอจึงเสแสร้งหัวเราะขึ้นเบาๆเหมือนขบขันเมื่อพูดเป็นเชิงแยงว่า น้องอยากไปเห็นสุริยาน้อยเหมือนกันค่ะ แต่น้องคิดว่าถ้าน้องไปสุริยาน้อยคงไม่ยินดีหรอกค่ะ เพราะน้องกับสุริยาน้อยของคุณพงศูนย์ไม่เคยรู้จักกันนี่คะ นายสุริเยนได้พลอยผสมหัวเราะกับเด็กสาวด้วย และเสียงหัวเราะของเขานี้ทำให้ปริยานุชร้อนเผาไปทั่วร่าง ซ้ำหัวใจเต้นแรงและสั่นสะท้านเมื่อแอบรำพึงอยู่ในใจว่า นี่นายเพิ่มเกียรติไปเปิดเผยความลับทั้งปวงแก่คุณพงศูนย์ทั้งหมดสิ้นแล้วอย่างนั้นหรือ พร้อมกันนั้นปริยานุชก็พยายามหลบซ่อนใบหน้าอันซีดเผือดของเธอด้วยการขยับกายไปยืนอยู่ใต้เงามืดของต้นหางนกยูงซึ่งทอดกิ่งมา เมื่อได้ยินคู่หมั้นของพี่สาวพูดขึ้นอีกว่า คุณน้องไม่รู้จักสุริยาน้อย แต่สุริยาน้อยอาจจะรู้จักคุณน้องแล้วก็ได้ ก่อนที่เธอจะพูดว่าอะไร พงศูนย์ก็เตรียมตัวเดินผละไป ประโยคท้ายที่เขาพูดกับเธอก่อนที่จะก้าวออกไปจากประตูรั้วก็คือ ผมลาคุณน้อง บางทีพรุ่งนี้ผมอาจมากับคุณน้อยอีก ค่ะ ปริยานุชรับคำด้วยเสียงเบาแสนเบา และพอร่างของนายสุริเยนพ้นไปแล้ว เธอจัดแจงปิดประตู ลั่นกลอน พลางเอนกายพิงประตูนั้นอย่างอ่อนใจอ่อนแรง พี่น้อยขาถึงอย่างไรน้องก็จะไม่ยอมรับว่านาฏวดีเมื่อครั้งอยู่สุริยาน้อยนั้นคือน้อง น้องจะยอมให้คุณพงศูนย์คลายศรัทธาตลอดจนความเชื่อมั่นในความรักของพี่น้อยไม่ได้ ปริยานุชกระซิบบอกตนเอง ราวกับจะให้คำมั่นสัญญาว่าเธอจะป้องกันความลับอันนี้ไว้จนสุดความสามารถเพื่อให้พี่น้อยผู้เป็นที่รักยิ่งของเธอ ส่วนทางด้านนายสุริเยนนั้นตลอดระยะทางที่เขาพารถคันงามกับสุริยา สมองของเขาเฝ้าวกวนอยู่ด้วยเรื่องที่เกี่ยวกับปริยานุชนาฏวดีตลอดจนสุริยาน้อย ชายหนุ่มเฝ้าลำดับเหตุการณ์ต่างๆระหว่างความสัมพันธ์ของเขากับคู่มั่นที่มีต่อกัน ที่สุริยาน้อยหรืออีกนัยยะหนึ่งสุริยาแห่งความรัก ความรักที่เขาได้มอบให้นาฏวดีเพิ่มทวีขึ้นกว่าเดิมเพราะความดีของเธอแต่บัดนี้มีอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวของปริยานุชทำให้เขาต้องตั้งปัญหาถามตนเองว่า มันจะเป็นไปได้ไหมในข้อที่ว่าครั้งหนึ่งคุณน้องอาจเคยไปสุริยาน้อย ในฐานะ ในนามของคุณน้อยและครั้งนั้นฉันเคยลูบไล้ผมยาวสลวยดำสนิทของคุณน้อง มันเป็นไปได้ไหมที่วันงานของสุริยาคุณน้องได้แอบหลบไปอยู่ในส่วนหลังตึกและยืนดูสุริยาน้อยจำลองก็เพราะคิดถึงสุริยาน้อยที่ประจวบ มันเป็นไปได้ไหม ที่มีความจำเป็นเกิดขึ้นทำให้คุณน้อยไม่อาจจากสุริยาน้อยได้ ไม่อาจไปสุริยาน้อยได้จำต้องให้คุณน้องไปแทนในนามของคุณน้อยโดยทุกคนช่วยกันปิดบังฉันเพื่อไม่ให้ฉันต้องผิดหวัง และมันจะเป็นไปได้ไหม มันจะเป็นไปได้ไหม ได้ผลัดเปลี่ยนเวียนถามซ้ำซากอยู่เช่นนั้นครั้นแล้วพงศูนย์สุริเยนก็ได้บอกตนเองว่า เรื่องทั้งหมดอาขุนเท่านั้นที่รู้ดีและคงบอกเราได้ แต่ทางที่ดีตัวเราเองต่างหากที่จะต้องค้นหาข้อเท็จจริงจากความสงสัยในครั้งนี้ คืนนั้นพงศูนย์กลับไปถึงสุริยาก็เมื่อคุณนมสะอาดและขุนชาญอรรถการหลับไปแล้วผู้เกิดก่อนทั้งสองจึงไม่มีโอกาสได้พบ และไต่ถามถึงอาการของคุณปราณีจากเขา ทั้งนี้ก็เพราะพงศูนย์ได้บังเอิญพบสหายของเขาคนหนึ่งเข้ากลางทาง จึงถูกเชิญชวนไปดื่มเหล้าฉลองการพบกันหลังจากที่ไม่ได้พบกันมาเป็นเวลานานนับปี ถึงแม้พงศูนย์จะกลับมาสุริยาด้วยสมองที่ค่อนข้างมึนเพราะฤทธิ์เหล้า เขาก็ยังไม่ลืมนึกถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับปริยานุชเพราะเหตุนี้คืนนั้นจึงเป็นคืนแรกที่เขาได้หลับไปด้วยการคิดคำนึงถึงสตรีอื่น ที่ไม่ใช่นาฏวดีผู้เป็นคู่มั่นและสตรีผู้นั้นก็คือปริยานุชนวกิจ น้องสาวคู่มั่นของเขานั่นเอง วิรัตคุณจะไปไหนนั่น มาไปด้วยกันก็ได้ เสียงทักถามที่ดังมาจากรถที่แล่นเลียบมาจอดอยู่เบื้องหน้าทำให้นายรัตนวงศ์หายจากอาการใจลอย อ้อคุณกำภูนั่นเองนึกว่าใคร วิรัตพูดยิ้มยิ้มแต่รอยยิ้มของเขาไม่สู้แจ่มใสนัก คุณไม่ได้เอารถมาใช่ไหม นายแพทย์กำภูถาม วิรัตพยักหน้ารับแทนคำตอบ นายแพทย์หนุ่มจึงพูดต่อไปว่า ขึ้นมาสิผมจะไปส่ง พูดจบเขาก็จัดแจงเปิดประตูรถให้เสร็จ ขอบใจ นายรัตนวงศ์กล่าวขอบใจเบาๆแล้วก็ก้าวขึ้นไปนั่งบนรถคันนั้นตามคำเชื้อเชิญ คุณจะให้ผมไปส่งที่ไหน กำภูถามขณะที่พารถเคลื่อนออกจากที่นั้น ที่รัตนวงศ์ก็ได้ คุณถ้าจะดูหนังกระมัง ชายหนุ่มผู้เป็นเจ้าของรถชวนสนทนา เปล่า ถูกเขาหลอกให้มาคอยพบเก้อหน้าห้อยเทียนเหลา2 ชั่วโมงเต็มที่ผมรอแต่ยังไม่เห็นแม้แต่เงาของเขา นายรัตนวงศ์พูดด้วยน้ำเสียงที่บอกความขมขื่น กำภูเหลือบมองดูใบหน้าซึ่งเป็นสีเข้มเพราะการดื่มเหล้าของวิรัตนิดหนึ่งอย่างสงสัยคำว่าเขาที่เขากล่าวถึงฉะนั้นจึงแกล้งเดาว่า ถ้าจะลูกหนี้กระมังนัดที่ไม่แน่นอนคือการนัดพบลูกหนี้ที่บอกว่าจะเอาเงินมาใช้ เปล่าไม่ใช่ลูกหนี้หรอก แต่ถ้าหากจะพูดถึงการเป็นหนี้แล้วก็ผมเป็นหนี้รักของเขาแต่เขาไม่ยอมรับเมื่อผมจะใช้ผมเลยต้องเก็บเอาไว้อยู่ในอกคนเดียว พูดจบเขาก็หัวเราะขึ้น ราวกับขบขันเสียเต็มประดา ซึ่งกำภูไม่ได้รู้สึกขบขันด้วยแม้แต่น้อยเพราะเขาพอจะเดาได้ว่าขณะนี้จิตใจของนายรัตนวงศ์เป็นอย่างไร ในเมื่อเขาสังเกตเห็นความอิดโรยจากใบหน้าและความหม่นหมองจากดวงตาของวิรัตข้อสำคัญก็คือตั้งแต่รู้จักกันมาเขาไม่เคยเห็นสหายผู้อ่อนอาวุโสผู้นี้ดื่มเหล้าจนมึนเมาในเวลากลางวันโดยที่ไม่มีการเลี้ยงจากเพื่อนฝูงดังเช่นวันนี้ คุณรู้จักกับคุณพงศูนย์มานานแล้วหรือ กำภู วิรัตเอ่ยถามหลังจากที่นิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง นานแล้ว นายแพทย์หนุ่มตอบสั้นๆ ถ้าเช่นนั้นผมขอตอบว่าคุณสักนิดเถิด ยังจำได้ว่าผมได้พบคุณนาฏวดีครั้งแรกกับคุณ ทำไมคุณไม่บอกผมว่าเธอเป็นคู่หมั้นของพงศูนย์ พอได้ยินคำพูดของวิรัต นายแพทย์กำภูไพชยนต์ก็เข้าใจถึงเหตุการณ์ต่างๆได้ตลอด พร้อมกันเขาก็รู้สึกได้ทันทีว่าเขาที่วิรัตพูดถึงเมื่อครู่นี้อย่างปวดร้าวก็คือ นาฏวดีนวกิจ คู่หมั้นของพงศูนย์ พี่สาวของคุณน้องผู้น่ารักของเขานั่นเอง ผมรู้ว่าพงศูนย์เขามีคู่หมั้น แต่ผมก็ไม่เคยแลเห็นคู่หมั้นของเขา เพราะฉะนั้นผมจะบอกคุณได้อย่างไร นั่นน่ะสิ ทุกอย่างมันเป็นกรรมของผมเอง ความมึนเมาซึ่งถึงแม้จะไม่มากนัก แต่ก็ทำให้วิรัตตีแผ่หัวใจของเขาให้กำภูรู้ คุณหมายความว่า ผมได้รักคุณนาฏวดีเสียแล้ว เกินกว่าจะถอนใจให้กลับคืน นายรัตนวงศ์รีบกล่าวต่อ เมื่อคุณรู้ว่านาฏวดีมีคู่แล้ว คุณก็ควรตัดใจจากเธอสิวิรัต ผมได้ยินข่าวว่าอีกไม่กี่เดือนเขาก็จะแต่งงานกันแล้ว นายไพชยนต์พูดเสียงอ่อนโยน ผมบอกคุณแล้วไงเล่ากำภูว่ามันเป็นกรรมของผม ผมเลิกรักคุณน้อยไม่ได้ และเธอเท่านั้นที่ผมจะแต่งงานด้วย ผมจะรอเธอกำภู วิรัตบอกเสียงเศร้าซึม กำภูลอบส่ายหน้าช้าๆ อย่างสงสารและเห็นใจในความรักของผู้เกิดทีหลัง มันจะมีประโยชน์อะไรที่คุณจะทำเช่นนั้น วันนี้ คุณก็คอยเธอเก้อไม่ใช่หรือ ผมคิดว่ายังมีผู้หญิงอีกมากมายที่เหมาะสมกับคุณมากกว่านาฏวดี ที่ผมพูดนี่ไม่ใช่กีดกันแทนนายพงศูนย์ ผมพูดเพราะหวังดีจริงๆ ผมเข้าใจคุณกำภูดีว่าคุณหวังดีต่อผม วิรัตหันมาบอกยิ้มยิ้ม และก่อนที่กำภูจะพูดอะไร เขาก็ได้พูดอย่างต่อไปอย่างดื้อรั้นว่า ถูกของคุณ ผมไม่เถียง ผู้หญิงมีเยอะแยะ และอาจจะสวยกว่าคุณนาฏวดีด้วยซ้ำไป แต่ผู้หญิงที่ผมรักมีคนเดียวคือเธอ คุณคงจะยังไม่รู้จักความรักกระมัง คุณกำภู คุณถึงคุณจะเกิดก่อนผม แต่การคร่ำเคร่งอยู่กับงานทำให้คุณห่างไกลจากความรัก ถ้าคุณรู้จักความรัก คุณคงไม่บอกให้ผมเลิกรักคุณนาฏวดีหรอก ส่วนวันนี้ผมรอเธอเก้อ คอยเธอเก้อ อาจเป็นเพราะคุณป้าเธอป่วยมาก เธอถึงมาไม่ได้ คำพูดในตอนท้ายนี้ กำภูรู้ดีว่าวิรัตปลอบใจตนเอง เอ๊ะ คุณป้าของเธอยังไม่หายอีกหรือ นายแพทย์หนุ่มเริ่มหันไปห่วงใยคุณปราณีและคิดถึงปริยานุช ยัง ผมอยากจะให้คุณป้าอะไรนั่นเจ็บอยู่อย่างนี้ตลอดไป คุณรู้ไหมกำภู วิรัตถาม เรื่องอะไรคุณจะไปให้คนแก่ทรมาน อ้าว ถ้าคุณป้ายังเจ็บอยู่ การแต่งงานก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างไรเล่า กำภูพยักหน้ารับรู้ พร้อมกับรีบพารถไปยังจุดหมายปลายทาง ด้วยขณะนี้หัวใจของเขาได้ไปอยู่ที่บ้านสวนของคุณปราณีเสียก่อนแล้ว คุณป้าไม่สบายอย่างนี้ คุณน้องคงพลอยไม่สบายใจไปด้วย เวลาที่มีเวลาว่าง คุณน้องคงจะคิดผม คุณน้องจะคิดถึงผมบ้างหรือเปล่าหนอ คุณน้องจะรู้หรือเปล่าว่าผมมีงาน ไม่ใช่ใจดำหรือลืมคุณน้อง นับตั้งแต่คุณปราณีนวกิจล้มป่วย เพิ่มเกียรติก็จำต้องห่างจากปริยานุช เพราะเขาไม่ต้องการที่จะไปเผชิญหน้ากับพงศูนย์ที่บ้านสวน แต่ในเมื่อการป่วยของคุณปราณีมีทีท่าว่าจะเนิ่นนานต่อไป เพิ่มเกียรติก็ไม่สามารถที่จะระงับความกระวนกระวายใจที่ต้องเหินห่างเด็กสาวที่เขาใฝ่ใจรักไว้ได้ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะไปพบกับปริยานุชโดยเลิกวิตกกังวลถึงเรื่องใดๆทั้งสิ้น พี่เพิ่มจะไปไหนเหรอคะ คุณแม่ให้หาแน่ เสียงร้องทักดังขึ้นทางเบื้องหลังของน้องสาว ทำให้นายสุวานิชชะงักฝีเท้าอยู่กับที่ คุณแม่อยู่ที่ไหน เขาหันมาถาม อยู่ห้องนั่งเล่น เฟื่องรู้ไหมว่าคุณแม่มีธุระอะไร เพิ่มเกียรติสอบถาม ดูเหมือนคุณแม่จะให้ขับรถไปส่งเฟื่องกระมัง คุณแม่ให้เฟื่องเอาเงาะกับทุเรียนไปให้พี่พงศูนย์ที่สุริยาค่ะ เงาะกับทุเรียนที่คุณนายลำยงขนมาให้คุณแม่เมื่อวานนะหรือ พี่ชายถาม พร้อมกับเริ่มมองเห็นช่องทางที่เขาจะไปพบปริยานุชอย่างปลอดโปร่ง โดยไม่ต้องเกรงว่าพงศูนย์จะไปขัดขวาง ค่ะ คุณน้าลำยงขนเอามาตั้งเยอะแยะ คุณแม่เลยคิดจะเอาไปฝากพี่พงศูนย์บ้าง น้องสาวตอบ เออ นี่ เฟื่อง เพิ่มเกียรติพูดอย่างคุ้นคิด อะไรคะ เฟื่องเพชรถามอย่างสงสัย และแล้วเธอก็มีใบหน้าแรงระเรื่อ เมื่อได้ยินพี่ชายพูดว่า พี่คิดว่าวันนี้เฟื่องควรแต่งตัวให้สวยที่สุด และพยายามอยู่กับพี่พงศูนย์ให้นานที่สุด เพื่อแผนการที่เราเคยพูดไว้ วันนั้นอารมณ์ของเพิ่มเกียรติเต็มไปด้วยความร่าเริงแจ่มใส พร้อมกับสมองของเขาก็เต็มไปด้วยความปลอดโปร่งสำหรับแผนการที่เขาคิดไว้ ฉะนั้นก่อนที่จะออกไปจากบ้านสุริยา เขาก็ได้ลองโทรศัพท์ไปหาวิรัตที่รัตนวงศ์อีกครั้ง หลังจากที่เขาเคยโทรศัพท์ไปหลายครั้งแล้ว แต่ไม่เคยพบวิรัตแม้แต่ครั้งเดียว ฮัลโหล ที่นั่นรัตนวงศ์ใช่ไหมครับ เพิ่มเกียรติกรอกเสียงถามไปอย่างอ่อนโยน ใช่ครับ ขอโทษ คุณต้องการพูดกับใครครับ ทางฝ่ายโน้นตอบและถามมา ผมขอพูดกับคุณวิรัต นายสุวานิชแจ้งความประสงค์ไป ครั้นแล้วเขาก็ต้องยิ้มออกมาอย่างลิงโลด เมื่อได้ยินเสียงตอบมาว่า กำลังพูดอยู่ครับ โอ้ คุณวิรัตเหรอครับ นี่ผมเพิ่มเกียรติพูด อ๋อ คุณเพิ่มเกียรติเหรอครับ ถ้าคุณคงมีธุระอะไรกับผมกระมัง วิรัตถามอย่างสงสัยเพิ่มเกียรติ เอาใหม่นะ วิรัตถามอย่างสงสัย เพิ่มเกียรติหัวเราะเบาๆ เมื่อย้อนถามแทนคำตอบว่า ค่ำนี้คุณวิรัตว่างหรือเปล่าครับ ผมอยากจะไปคุยด้วย ว่างครับ นายรัตนวงศ์รีบตอบมา แหม เหมาะทีเดียว ผมมีเรื่องอะไรจะคุยกับคุณวิรัตนิดหน่อย ผมอยากจะบอกใบ้สักหน่อยว่า มันเป็นเรื่องที่น่าฟังยิ่งทีเดียวครับ สำหรับคุณวิรัต พูดจบเขาก็ลอบยิ้มกับตนเองอย่างสมหวัง เมื่อได้ยินนายรัตนวงศ์ถามมาอย่างสงสัยว่า เอ๊ะ เรื่องอะไรครับ ผมคิดว่าเราเอาไว้คุยกันค่ำนี้ที่รัตนวงศ์ของวิรัตดีกว่า ทุ่มตรงผมจะไปถึงที่นั่น ตอนนี้ยุติก่อนนะครับ ค่ำนี้พบกันใหม่ ชายหนุ่มเจ้าเล่ห์พูดจบก็วางหูโทรศัพท์ลง โดยทิ้งให้อีกฝ่ายหนึ่ง รอคอยเวลานั้นอย่างกระวนกระวายใจ จบบทที่ 44